I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up.
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลอเรียวกันนะครับทุกคน สำหรับตัวลอเรียวนะครับใน meta นี้ผมก็มองว่ามันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้เล่นได้ทุกเกมนะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแท้งเยอะๆเนี่ยสามสี่ตัวสองสามตัวขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเล่นลอเรียวได้แล้วนะครับแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมีแท้งแค่ตัวเดียวแล้วก็ตัว damage เยอะๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นลอเรียวนะครับผมสำหรับคนที่ถามเข้ามาเนี่ยว่าเกมไหนควรเล่นลอเรียวเกมไหนไม่ควรเล่นลอเรียวก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเลือกลอเรียวมาเล่นในแต่ละเกมของผมนะครับและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับผมสำหรับเซตไอเทมนะครับเซตไอเทมเนี่ยชิ้นที่สองเนี่ยมีคนถามเข้ามาว่าอาโกนี่ดีไหมดีนะครับผมสำหรับอาโกนี่ถ้าเกิดเจอแท้งสามตัวขึ้นไปเนี่ยก็ใช้อาโกนี่ได้เลยนะเพราะว่าอาโกนี่เนี่ยมันเผาเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมยังชอบออกออกเดอะมาจาอยู่นะครับเพราะว่ามันมี damage ที่เยอะกว่าอาโกนี่นะครับผมเวลาที่เราใช้ passive นะครับ passive มันจะแรงกว่าอาโกนี่นะครับผมพลังแฝงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมจะไม่เปลี่ยนนะครับผมถนัดพลังแฝงนี้อยู่แล้วนะครับผมถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับอะไรที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นลอเรียล mid lane ใน patch ล่าสุดนี้นะครับสำหรับเกมนี้ผมมองว่าลอเรียลก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า offlane เป็นตัวตีใกล้แล้วก็แท้งเนี่ยก็เป็นตัวแท้งเลยนะครับป่าก็ยังเป็นตัวตีใกล้อีกแต่ว่ามี damage นะครับผม Butterfly นะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็เป็นสามตัวตีใกล้นะครับถ้าสามตัวตีใกล้เนี่ยมันจะทำให้ลอเรียลเล่นง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าตัวเราเนี่ยมันจะค่อนข้างแพ้ทอนนะครับต้องระวังทอนนิดนึงอย่าให้ทอนได้เกิดเกินไปนะครับผม โอเคเราก็จะยังไม่ทำอะไรเยอะนะครับลอเรียลในช่วงต้นเกมเนี่ยก็พยายามเคลียร์ creep ให้ได้ก่อนพยายามหาให้เลเวลสี่ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปหาเล่น นะครับเวลสี่เนี่ยตรงไหนแบบพอมันจะมี fight เนี่ยเราก็อาจจะไปรอเล่นนะครับแต่ว่า wave กลางเนี่ยเราพยายามเคลียร์อยู่เสมอนะครับผมเราพยายามมารับ wave กลางอยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดเราไม่รับ wave กลางเนี่ยเราก็อาจจะรับ wave บนก็ได้ถ้าเกิดเราอยู่บนนะครับถ้าเราอยู่ล่างเราก็รับ wave ล่างนะครับผมประมาณนี้เนาะ เราจะได้ไม่จนนะครับ โอเคคีร่ามาเคลียร์นะครับผมแล้วก็ช่วยคีร่าเคลียร์ไปนะครับ อ่ะตีไม่ตายนะครับผมโอเคก็ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมเราอาจจะไปแจมตัวเล็กได้ด้วยนะครับแต่ว่าช็อตเนี่ยผมว่าเราไปปิดข้างล่างน่าจะดีกว่านะครับผมกิลเดอร์เดินนำไปแล้วนะ เหมือนว่าจะ ได้ไหมอ่ะ ผมไม่มี stun หยุดเขานะครับมีแต่ slow นะครับผมก็ไม่เป็นไรถือว่ามา มารับ wave แล้วกันนะครับผมแล้วก็มาเอานกนะครับผมแล้วก็ ช่วยป่านิดนึงแต่ผมแต่ผมไม่ดูแล้วกันผมไม่ช่วยแล้วกันเพราะว่าป่าเรา ยังไม่เวลสี่นะครับผม เหมือนว่าป่าจะโดนเวทแดงไปด้วยนะครับแดงอยู่กับมากันก้านะครับเลสนะครับผม เขายืนคู่กันอย่างนี้เราค่อนข้างชอบเลยนะ skill เราจะโดนแบบทั้งคู่นะ skill หนึ่ง ค่อยๆเล่นนะครับผม ค่อยๆโยกไปนะครับผมเนี่ยโยกไปอย่าไปโดดเข้าหาตัว damage เขานะ เพราะว่าตอนนี้ damage เรายังไม่พอนะครับผม เฮ้ย ผมอัพ skill ผิด ผมไม่ได้อัพ ulti ยุ่งแล้วทุกคนเวลสี่นี่ถ้าผมมี ulti ผมน่าจะฆ่าได้นะเนี่ย โอ้โหน่าเสียดายว่ะทุกคนอุ้ย โอ้เอาเยอะจังอ่ะพี่วัวกระทิง โอ้ไม่ได้อัพ ulti ว่ะเพื่อน โอ้เอาเอาดิเข้ามาในป้อมก็ต้องตายแล้วล่ะ โอ้ฟอเรนโดนได้ป่ะได้ป่ะโอ้ได้ด้วยว่ะมาได้ก็มา ได้ก็มาครับ โอเค เสียดายว่ะทุกคนผมยังไม่มี ulti นะ ได้อยู่นะตัวเนี้ย โอเคเฮ้ยเหมือนว่าเขาจะโยนนะครับเขาหิวฟอเรนเกินไปนะครับผม โอเคถือว่าสวยอยู่นะครับ fight นี้นะเราค่อนข้างดีอยู่นะถึงผมจะพลาดไม่ได้รับ ulti ก็เถอะ <laughs> เคลียร์กลางนะครับผมแล้วเดี๋ยวเดินไปช่วยป่าเคลียร์มังกรใหญ่นะครับแล้วอาจจะไปเล่นบนก็ได้นะครับเพราะว่าบนเนี่ยตอนนี้โจ๊กเกอร์โดนลุมแล้วนะครับเราดูจาก minimap เราจะ buff มังกรไปด้วยนะครับเพื่อความเกร่งนะครับผม จัดไปเพื่อน โอ้โหกิลเดอร์จับอย่างนี้โคตรงาม โคตรจะงามเรียบร้อยจับคู่อย่างนี้คือโดน skill หนึ่งเราเข้าไปเนี่ยคือ skill หนึ่งเนี่ยยิ่งโดนเยอะๆยิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ที่ แรงที่สุดของลอเรียลแล้วนะครับผมแรงจริงๆเนี่ยก็คือ passive นะครับผมแต่ถ้า skill ธรรมดาเนี่ย skill หนึ่งคือ skill ที่แรงที่สุดแล้วนะ <laughs> มันจะโดนสองรอบนะครับผมรอบแรกเนี่ยจะแรงนะครับแล้วก็รอบสองจะเบาลงครึ่งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องห้าวอะไรมากนะครับผมพยายาม หาเลเวลฟาร์มเงินไปก่อนนะครับหาให้แบบเลเวลหาลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับผมแล้วค่อยห้าวนะ เหมือนว่าเขากำลังจะนัวกันอยู่มาดิ กดแข็งนะครับผมหลบ Butterfly นะ ไล่ลำไป mana หมดว่ะทุกคนยุ่งแล้ว ยุ่งแล้วทำไงดีโอเคมีคนตายนะครับผมผมเลยได้ mana คืน เรียบร้อย mana ไม่พอใช้ว่ะทุกคนปัญหาใหญ่แล้วแต่โอ้โหคือเรื่องเราจับสวยจัดเลยว่ะทุกคน จับสองตลอดเลยนะ ได้นะโตโร่เนี่ย ตีไปทุกคน รอลาดโอ้โหไม่ได้ assist สาม assist ไปแปดแล้วนะครับผมฆ่าไปสามเองนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่า ได้ อี พี มาได้เงินมานะครับผมก็ถือว่าดีนะทำให้เราเวลเยอะเนี่ยเราเรียกเวลเยอะก็ดีนะครับผม stat เยอะๆอะไรเงี้ยก็ดีนะครับ มี Phoenix Tear ก็ดีนะครับผมไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ คีร่าเขามี red เอ้ยเขามี blue แล้วนะครับผมจะเอา blue เลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคีร่าเนี่ยเพิ่งได้ blue มานะครับผมก็เลย ขอเลยแล้วกัน ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม ถ้าเกิดเขาว่าเนี่ยเขาก็จะอะไรแล้วนะแต่นี้เขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม แล้วก็เขาก็ไปขโมย blue มาได้ด้วยนะครับไปเวท blue มาได้ด้วยนะ แจ่มอยู่ครับผม ผมต้องไปไหมเนี่ย ไม่น่าจะต้องไปนะครับผม เพราะว่าน่าจะตายนะครับทอน โอ้ยเกมเราเดินทีมเราเดินเกมกันดุจัดเลยทุกคนฝั่งตรงข้ามนี่แย่อยู่นะ เอาได้นะเนี่ย เราไล่ได้นะครับผม ต่อยกิวไป กระโดดไป เรียบร้อยแตกครับผม มีบูใช้นี่ก็ไม่ต้องกังวลนะเรื่องมานานะครับผมแล้วก็ลดลด cooldown เนี่ยก็จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะครับตอนที่มีบูตอนนี้นะครับก็จะโคตรเก่งเลยนะครับผม บวกได้ทุกตัวนะครับตอนนี้ผมสามารถหนึ่งหนึ่งได้ทุกตัวแล้วนะ ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นจุดที่ลอเรียล peak มากๆเลยนะ ลอเรียลเนี่ยสี่พอลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องหาเล่นเยอะๆเลยนะครับผมหาบวกหาอะไรเลยนะ เพราะว่าเราต้องทำความได้เปรียบตรงนี้ให้มันได้มากที่สุดนะครับผม มา อย่าเล่นเข้าป้อมมากนะครับก็ต่อต่อไป ต่อต่อไปต่อให้เยอะที่สุดนะครับ ครึ่งหลอดนะครับผมสำหรับตัว Butterfly นะครับเฮ้ยกด sprint วิ่งเลยเหรอ รับ wave กลางนะครับเล่นได้นะ ของเราเยอะนะครับผมอุ้ยเน็ตผมกระตุกว่ะทุกคน เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่แต่เหมือนจะได้อยู่นะครับผม โอ้โหเน็ตผมโคตรกากเลยว่ะ มา โอเค นี่ขนาดเน็ตกากนะทุกคนยังยังลำได้ลำด้วยจินตนาการนะทุกคนผมกด skill แบบว่า เดาอ่ะเดาอ่ะ <laughs> เฮ้ยสวยนะอย่างนี้คือได้หมดแล้วเนี่ยลิปโป้มาอย่างนี้ก็เรียบร้อย โอ้โหเกมนี้เป็นแบบ perfect game เลยทุกคน ผมแบบ เราทีมเรานี่คือได้ทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วผมตอนนี้คือใครก็ได้แล้วนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับผมรวยที่สุดในทีมด้วยนะตอนนี้ เนี่ยก็พยายามหาเงินเก่งๆนะครับเวลาที่เราเล่นลอเรียวนะ อย่างที่ผมทำอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปแบบกระสันบวกอย่าเพิ่งไปเร่งบวกขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าลอเรียวเนี่ยถ้าลด cooldown ยังไม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้ามีเพื่อนชงให้เพื่อนให้ buff ฟ้าเนี่ยอันนี้คือ ลอเรียวก็จะเก่งเร็วขึ้นนะครับผม เพื่อนระบบอยู่ในป่านะครับเราจะดันนี้ไปก่อนนะ เล่นได้นะครับผมเดี๋ยวเรากระโดดดักได้นะเรียบร้อยครับทอนไป ต่อโลกไปอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า ลำไปทุกคนลำในวงนี่ เฮ้ยตันโดนอ่ะอย่างงี้สวยดิมีติดปะเยี่ยม เยี่ยมเลย สวย มาดิ เอาเยอะด้วยนะ เอาเยอะด้วยนะผมอะเอาเยอะด้วยนะ <laughs> เพื่อนเอาผมก็เอาอะ <laughs> ลอเรียลเกมนำนะครับผมมันก็คือแบบผมมองว่ามันคือพระเจ้าตัวหนึ่งดีๆนี่แหละนะครับ คือมันมันมันหยุดยากนะครับ ถ้าเกิดลอเรียลมันนำขึ้นมาแล้วเนี่ย คือมันได้นำอย่างเงี้ย คือเกมมันได้นำเงี้ย หยุดยากนะครับผม คือจะเข้ามาลุมลอเรียลเผลอๆตายกันหมดนะครับ ทำไมอ่ะ ผมยืนหน้าบ้านงี้ไปเลยเอาอ้าวกระโดดมางี้ตายนะทอนแดดหน้า แดดหน้า ทอนแดดหน้าก็เรียบร้อย ทอนแดดหน้า โดโลเอาหรือเปล่า โดโลโดนนวดไปดิ ปางตายนะครับ โดนผมเนี่ย เฮ้ย ฟอเรนติโน่เราลำยันในป้อมเลยทุกคน โคตรจะเดือด ยังไงเพื่อน เอาไปอีกหนึ่งคนหรือเปล่า ไปอีกหนึ่งนะครับผม ผมไม่สามารถเข้าไปลำในนั้นได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีหยุดป้อม อุ้ย อุ้ยชิบหายแล้วทุกคน เพื่อนตายนะครับ แต่ไหวนะ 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 ประเทศไทยใครก็ได้ มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 ล่วงไปครับผม ออกได้ไหม ผมจะไม่เข้าไป ผมจะไม่เข้าไป ถ้าผมเข้าไป ผมออกไม่ได้แน่นอน โอเค ส่งหน้าบ้านไปนะครับผม ดันหน้าบ้านไป บ้าน บ้านไม่กลับอ่ะ บ้านไม่กลับอ่ะ บ้านไม่กลับ ผมเอานะ ผมเอานะ ตายครับผม ตายครับผม ทอนโดนไปสองลูดนะ skill สอง สองรอบ skill หนึ่ง สองรอบคือทอนลงไปแดนเลยนะ <laughs> เอาเกินไปไหมอ่ะ ลอเรียวมันเกินไปไหมอ่ะหืม ไม่กลับบ้านนะครับผม ตอนนี้คือตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่กลับบ้านเลยนะเนี่ย ถ้าทุกคนดูผมดีๆอ่ะ ผมยังไม่ warp เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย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 ช็อตนี้ไม่ใช่ละ ช็อตนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ก็ใช่อยู่นะ ก็ยังใช่อยู่ ก็ยังใช่อยู่ กิลเดอร์แบบ ulti ขวางโคตรสวยอะทุกคน เมื่อกี้นี้เข้ามาเข้ามาแบบกันไม่ได้เลยนะ มี คือมีบัตเตอร์ไฟหลุดมาข้างหลังคนเดียวก็โดนผมนะครับผมบัตเตอร์ไฟ level up นะครับผมใช่ปะ level up ปุ๊บ ออกออกมาใจเด้งนะครับ เลือดก็จะเต็มหลอดแล้วนะ mana ก็ขึ้นมานะครับ รีโป้เปิด ulti การบ้านนะครับผม ยังไงสิอ้าวเบียดกันอย่างนี้ได้นะ โอ้โห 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 damage อะไรกันครับเนี่ย <laughs> damage โคตรจะเวอร์ คือถ้ายิ่งเบียดกันอะลอเรียวตอนที่มัน stack ติดอะ passive ติดอะมันจะระเบิดด้วยนะ พอมันระเบิดเสร็จอะมันก็โดนคนข้างๆด้วยนะครับผม แล้วมันก็จะระเบิดระเบิดระเบิดต่อๆกันไปนะครับผม มันจะทำให้ stack เนี่ยติดง่ายขึ้นนะครับ มันก็แบบเลือดมันก็เลยดูแบบยุบไวมากๆเลยนะช็อตเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเขายืนอยู่ด้วยกันนะครับผม จะรีบไปไหนไปทำการบ้านเหรอ นี่เหมือนว่าพวกผมยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่นะครับ <laughs> มาบอกว่าพวกผมไปทำการบ้าน ผมก็อยากจะรีบจบนะ เพราะว่าเกมมันไม่มีอะไรน่าดูแล้วนะครับผม มันมันเหมือนเป็นการยำฝั่งตรงข้ามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> มาดิฮะ เก่งนะก็เข้ามาดิ เก่งนะก็เข้ามาดิฮะ บอกว่าผมไปทำการบ้านเหรอ ไปทำการบ้านเหรอโตโร่ ไปทำการบ้านเหรอ เอาแบต แบต แบต โอเค ผมรู้แล้วว่าผมรีบไปไหน ผมรีบไปชาร์จแบตนะครับผม แบตจะหมด <laughs> ลืมเลยว่าแบตน้อยนะครับผม มาดิขอรีบหน่อยดิ รีบหน่อยดิ อยากไปชาร์จแบตแล้วเนี่ย อยากไปชาร์จแบตแล้วเนี่ย เดี๋ยวแบตดับเครื่องดับก็จบเลยนะ จบเลยเพื่อน โอเค น่าจะ เออฆ่าก่อนปะฆ่าก่อนปะอ้าว มีคนไปตายในป้อม <laughs> โอเค สำหรับแนวทางการเล่นลอเรียวก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม